การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องไข่มหัศจรรย์ โดยใช้โควิดโมเดล ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนบ้านสะมาลา โดยนางสาวพิรตา แวดือรามัน ครูโรงเรียนบ้านสะมาลา จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีความรุนแรงและขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยจังหวัดปัตตานีจัดอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม ไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบปกติที่โรงเรียนได้ โรงเรียนบ้านสะมาลาจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบใบงาน ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ได้มีคำสั่งจังหวัดปัตตานี ปิดหมู่บ้านสะมาลา ซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงเรียน ครูผู้สอนไม่สามารถเดินทางเข้าไปโรงเรียนเพื่อแจกใบงานได้ ครูผู้สอนจึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบโควิดโมเดล สี่ Collaboration การร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนกับที่บ้าน ครูผู้สอนจะสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ระหว่างคุณครูและผู้ปกครอง O On Demand การเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ครูผู้สอนจัดทำสื่อรวมทั้งใบงานและเกมการศึกษาต่างๆ ที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง จัดการเรียนการสอนผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ต โดยนักเรียนจะเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอที่จัดทำและอัปโหลดผ่านทาง YouTube
สวัสดีค่ะนักเรียน เราอยู่กันในห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับคุณครูพีรตาค่ะ นักเรียนเห็นตรงหน้านี้ไหมคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้คุณครูจะแจกไข่ให้กับนักเรียนนะคะ คนละสิบฟองด้วยกันค่ะ คุณครูจะให้นักเรียน ทำท่าทางประกอบเพลงแม่ไข่ออกไก่วันละฟองกันก่อนนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้เลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำท่าประกอบเพลงกันค่ะ แม่ไก่ออกไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง ไข่วันละฟอง แม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน หนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟอง นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ ว่าพยัญชนะขอไข่ จัดอยู่ในพยัญชนะหมู่ใดคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน พยัญชนะขอไข่ก็จะจัดอยู่ในหมู่อักษรสูงนั่นเองค่ะ ซึ่งอักษรสูงเราสามารถผันเสียงได้เพียงแค่สามเสียงเท่านั้นนะคะ คือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวานะคะ โดยที่พื้นเสียงนะคะ ของพยัญชนะอักษรสูงจะผันเสียงเป็นเสียงจัตวาค่ะ และ รูปเอกนะคะ ก็จะผันเสียงเป็นเสียงเอก รูปโทจะผันเสียงเป็น เสียงโท ถูกต้องค่ะ
V Virtual Classroom ห้องเรียนเสมือน จะเป็นแหล่งรวบรวมสื่อการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครองเข้ามาศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม I Interactive การมีปฏิสัมพันธ์ เมื่อนักเรียนหรือผู้ปกครองพบปัญหา หรือมีข้อสงสัย สามารถขอคำปรึกษากับครูผู้สอน ผ่านทางการโทรศัพท์ และแอปพลิเคชัน ไลน์ D Develop การพัฒนา ครูผู้สอนจัดทำแบบประเมินความพึงพอใจ และแบบประเมินผลงาน เพื่อการรับผลสะท้อนกลับมาพัฒนาสื่อให้เกิดประสิทธิภาพตามเป้าหมาย
คุณแม่คะวันนี้คุณครูแจกไข่ให้หนูมาทำโครงการไข่ หนูจะทำไข่เจียว คุณแม่สอนหนูหน่อยนะคะ
วิธีการทำไข่เจียว ตอกไข่แล้วก็ใส่น้ำปลาแล้วก็เจียวไข่
คุณแม่คะ หนูขอใส่แครอทเพิ่มได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ หลังจากนั้นก็เปิดเตาแก๊ส เทน้ำมัน แล้วก็รอน้ำมันร้อน แล้วก็เทไข่ลงไป ยิ้มก่อนดิ
นี่คือไข่เจียวแสนอร่อยฝีมือหนูค่ะ อาแบ้วันนี้คุณครูแจกไข่ให้มาทำงาน วันนี้จะทำอะไรดี ได้เห็นเพื่อน เขาทำตั้งตั้งตั้งไข่ที่ดิน ตั้งเปลือกไข่ที่ดิน
อ๋อ เขาเขาเอาเขาทำเปลือกปุ๋ยเปลือกไข่ เดี๋ยวอาเบจะสอนให้ ให้เอาเปลือกไข่ไปตากแดดให้ ตากให้แห้ง แล้วก็เอามันตำให้ละเอียดใส่และใส่ในกระปุก แล้วเอาไปโรยที่ต้นไม้
เอาเปลือกไข่ไปตากแดดจนแห้ง เอามาตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียดแล้วเทใส่กระปุก เมื่อเราจะใช้เราต้องโรยใส่ต้นไม้ค่ะ นี่คือปุ๋ยเปลือกไข่ของหนูค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมุคลีซีนครับ นามสกุลสุขสำราญ วันนี้จะผมจะทำกระถางต้นไม้จากไข่ ตักเปลือกไข่ให้แห้ง ปากกามาตกแต่งเปลือกไข่ให้สวยงาม นั้นเราเอาดิ ใส่ในเปลือกไข่ จากนั้นเอาต้นไม้ลงปลูก ให้ดิน นั้น วางบน ฝาขวด เพื่อไม่ให้ จะล้ม แล้วนี่คือกระถางต้นไม้จากเปลือกไข่ของผม ของผมครับ